แข่งนะ ผมชอบแซวจริงๆเขาเขาเป็นแฟนคลับอ้นชอบแซวเขาน่ารักมากๆแต่วันนี้ให้เกียรติงานแต่งตัวมาเต็มมาก
สนิทกัน ครับผม นะ ถูกต้อง
ขอบคุณมากๆฮะ
ขอให้อยู่กับ เอ เอฟ ซี เป็นนานนะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆบ้านที่วันนี้นะครับส่งตัวแทนมาอวยพรวันเกิดส่งความรักมาให้ตั้มด้วยน่ารักมาก
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
น่ารักจริงๆนะครับผมที่สำคัญครับวันนี้นอกจาก บ้านอื่นๆส่งตัวแทนมาแล้ววันนี้บ้านของคุณเองก็ส่งตัวแทนมาโชว์คุณเหมือนกัน
โชว์อะไรฮะ
ถ้าบอกไม่ได้นี่เป็นเซอร์ไพรส์อีกรอบนึงอีกแล้ว
เหรอ
ไปนั่งพักก่อนไปนั่งดูเรื่องที่นั่งเลย
ตำแหน่งเดิมตรงนู้น
ตำแหน่งเดิมถูกแย่งไปแล้วด้วยอ๋อยังอยู่ยังอยู่ อยู่อ๋อข้างหน้าเลยฮะ
อ๋อตรงนี้นะฮะ
ลิงซ้ายบัตรแพงบัตรแพงเอาปรบมือให้ตั้มก่อนครับผม
บัตรแท้
นั่งก่อนนั่งก่อนพักกินน้ำกินท่าก่อนนะครับผมการแสดงต่อไปครับมาจากทีมของ TFC นี่เองนะครับแต่ว่าปีนี้ ความพิเศษคือเขาใช้คำว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ตั้ม
ครับ
คลื่นลูกใหม่ดูซิว่าจะแรงสนุกเหมือนปีที่แล้วขนาดไหน
ขอให้แบบมาแบบก้อนใหญ่อย่างสึนามิ
โอ้โหสักโหสักโห
อ่าฮะ
ไม่อยู่ที่คุณคุณจะพูดจะแจมเมื่อไหร่ตามสบาย
ได้เลย
ทีมงานของเราพร้อมไหมฮะโอ้มี prop ด้วยมี prop ด้วยจับตาด้วยมีกล้องให้พร้อมตลอดเวลานะครับเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับคลื่นลูกใหม่ของเราด้วย
ส่งสี่มาลีนนท์มาอีกแล้วจ้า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 
หมูเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอร่อยติดมันเนื้อปลาเนื้อปลาฮ่าฮ่าฮ่าติดฟันติดฟันติดฟันแต่ก็ยังอยากกินไก่เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมีเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กินมันทุกเนื้อละเนี่ย อยากได้อยู่เนื้อเดียว เนื้อคู่ เมื่อไรเราจะเจอสักทีตึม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 
ไม่มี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 มีมีมี
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเรามาเป็นเนื้อคู่
แล้วฉันจะหยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้ไม่ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว
หยุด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 อ่ะ
หยุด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 
หยุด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 อ่ะ
หยุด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 
อยากเจอกับเธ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 อทุกๆวัน ใจ ใจอยากจะเอามาเกี่ยวกันเห็นเธอเห็นเธอเธอเธออยากมันอยากมันอยากมันเลยชวนกันไปจับไก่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 มาให้เธอกินไม่กินไม่กินไม่ชิมแต่ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็กินมาทุกเนื้อ อยากได้อยู่เนื้อเดียว เนื้อคู่เมื่อไรเราจะเจอสักทีตึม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 
ไม่มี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 มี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 
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอะ
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะ
เนื้อคู่เนื้อคู่
เป็นเนื้อคู่ แล้วฉันจะหยุด หยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอ คนเดียว หยุดหยุดชีวิตอยู่กับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะอยู่ที่เธอคนเดียว
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่
คู่ฉันจะเป็นใครจ๊ะ
เนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหมฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมมาเป็นเนื้อคู่
โอ้ย ปรบมือดังๆ ครับผม เนื้อคู่เต็มเลย ข้างหลังเอาอีกไหม เดี๋ยวเราจะให้ตั้มเต้นอีกรอบโดยไม่มีดนตรี